ไว้ก่อน
นึกจะซื้อมา
เดี๋ยวมีเบรกให้ รู้รู้นิยามว่า i กำลังสองคือลบหนึ่งต่อมาพี่ i กำลังร้อยหนึ่ง i ตัวเนี้ยไม่มีปัญหานะ ต้องรู้นะ รู้ว่าอะไร มันเรื่องมันเล่นเรื่องอะไร เล่นเรื่อง i แต่เชิงซ้อนมันออกน้อยมาก เรารู้ว่าอะไรนะ i กำลังหนึ่งก็คือ i ปะ i กำลังสองโจทย์ให้มาแล้วคืออะไรนะ ลบหนึ่งปะอ่ะ แล้ว i กำลังสามอ่ะ แปลว่าคูณกันสามครั้งใช่ไหม ก็เอา i สองตัวเนี้ยมาคูณกันดิ ก็ i กำลังสองเมื่อกี้คือเท่าไหร่นะ i เอา i กำลังสองคูณกับ i ปะอ่ะ เกิดจากกำลังสามเนาะ เพราะฉะนั้น i กำลังสองคือลบหนึ่งคูณ i ได้เลยลบ i ปะเออเราอันนี้ใครจำไม่ได้ก็นั่งทดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วไงต่อมันวนทุกๆสี่ตัวนี่เชิงซ้อนนะ
ก็กินเยอะไป
อ่ะ i กำลังสี่พี่จิว
หนึ่ง
i กำลังสี่ก็ต้องเป็น อ่ะเมื่อกี้ลบ i อยู่ใช่ไหม
หนึ่ง
จากเมื่อกี้ อ่ะ เออ เอาง่ายๆนะ อ่ะ อันนี้เอาเป็น i กำลังสองก็ได้ i กำลังสองคูณ i กำลังสองลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้หนึ่งแสดงว่าต่อไป i กำลังห้าก็เอา i ไปคูณต่อก็จะได้ i มันก็จะวนลูปทุกๆสี่ตัว ตามที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บพี่ร้อยหนึ่งคือเท่าไหร่ หารสี่ดิหนึ่งร้อยหนึ่งหารสี่ได้
ได้
เดี๋ยว
ห้า
มันได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยป่ะ เหลือเศษหนึ่งไอความหมายตรงนี้คืออะไร อันนี้คือเศษหนึ่งอ่ะแป๊บนึงนะพี่จิวเขียนก่อน ตรงนี้คือเศษหนึ่ง ถัดมาเป็นเศษสองเศษสามอันนี้คือเศษสี่เศษสี่ก็คือเศษศูนย์หรือลงตัวนั่นเอง พอเราหารลงตัว อ่ะหรอ แสดงว่าไอหนึ่งร้อยหนึ่งพี่จิวอ่ะคือ i พี่ได้แล้วนะ ตรงนี้เป็น i อ่ะโอเค ไม่รู้ปิดไปทำใหม่ ลองฝึกใหม่อ่ะอย่างเงี้ยถ้าอยากได้โจทย์เพิ่มเติมก็บอกเดี๋ยวส่งไป
อ่า
อ่ะรอก่อน โอเค เสร็จแล้ว ต่อพี่ครับ ไอตัวแรกอ่ะ ง่าย ง่ายเลย แต่ไอตัวหลังอ่ะ บางคนจะตายร้อยหนึ่ง fac ผสมความน่าจะเป็นนิดนึงคำว่า factorial แปลว่าอะไรนะ มันคูณกันจนถึงหนึ่งใช่ไหมไล่ลงหนึ่งร้อยหนึ่งคูณร้อยคูณ
เก้าเก้า
เก้าเก้าพี่ไล่ให้ดูก่อนนะเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกไล่ไปเรื่อยๆจนถึงแม่หนึ่งแต่เราวนลูปเราวนทุกๆเท่าไหร่นะสี่ใช่ไหมงั้นแปลว่าพี่เบิ้ลสี่ไปเรื่อยๆเลยสี่จะเป็นตัวตัดตลอดเวลาเลยโอเคพี่ตัดงี้เลยนะครับหรืออีกในหนึ่งที่พี่บอกได้ก็คือสูตรคูณแม่สี่งั้นพี่ตัดไอ้ที่เป็นสูตรคูณแม่สี่ออกก่อนอ่ะอันนี้เดี๋ยวดังไล่จริงๆก็ได้จะได้เห็นภาพเลยตัดสูตรคูณ ตัดสูตรคูณนะแม่สี่ออก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ ยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยจะตัดนี้ก่อนก็ได้แล้วเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปนั่งไปนั่งไปนั่งไล่เอาอีกทีหนึ่งก็ได้แต่มันจะมีอีกหนึ่งวิธี ที่บอกไว้นะเดี๋ยวพี่แนะนำนะถ้าเราไม่ใช้แม่สี่ถ้าตัดนี้แม่งจะเหนื่อยแต่มันจะมีอีกหนึ่งวิธีคือพี่มองคล้ายๆกับไอ้เมื่อกี้เลยมองคล้ายๆกับเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเมื่อกี้ของพี่จิวคือไอ้ตัว <coughs> ไอ้ตัวแป๊บนึงนะตรงนี้เขาบอกว่าเอามาอ่ะ ไอ้ตัวตรงนี้มองหนึ่งร้อยหนึ่ง fac อ่ะเหมือนหนึ่งร้อยเหมือนเป็นร้อยหนึ่งเลยก็ได้ เหมือนเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งเลยก็ได้เนื่องจากว่าอะไรเดี๋ยวพี่สมมติตัวเลขให้ดูก่อนนะ เอาเลขง่ายๆเช่นสี่ fac แป๊บนึงนะสี่ fac fac มันต้องอยู่อย่างนี้อ่ะสมมติก่อนนะเราเราสร้างทฤษฎีทฤษฎีก่อน สี่ fac คืออะไรนะสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งป่ะอ่ะโอเคแปลว่าพี่เอาไปหารสี่ทุกๆวนสี่นะลองดูก่อนนะถ้าสี่ fac หารสี่ สี่เบิ้ลไปเรื่อยๆเลยนะเพราะว่ามันจะได้วนลูปพี่จิวได้ว่าอะไรสี่ตัดสี่ต่อมาตรงนี้เหลือสองป่ะแสดงว่าอันนี้แป๊บนึงนะพี่ขอใช้อย่างนี้แล้วกันสามคูณเอ่อสามคูณสองได้หก หกหารสี่ได้ไหมได้แต่ว่าหารไม่ลงตัวเหลือเศษสองป่ะ เหลือเศษสอง อ่ะโอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะ ถ้าสมมุติพี่เป็น หนึ่งร้อย fac เอ้ยไม่เอาหนึ่งร้อย fac เยอะไปอ่ะขอขยับ ห้า fac ห้า fac คือเรารู้หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า fac คือหนึ่งร้อยยี่สิบ
เอ ไปอืม
ห้า fac คือหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะดูต่อนะห้า fac คือหนึ่งร้อยยี่สิบสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคือ ก็หารสี่ป่ะได้อะไรลงตัวป่ะ ยี่สิบห้าเออแป๊บนึงได้สามสิบป่ะ สามสิบแปลว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอโทษสี่ fac แป๊บนึงนะพี่ตัดเลขผิดนี่หว่า สี่ fac ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หารสี่อ่ะพี่คิดเลยแป๊บนึงอ่ะได้หก หารลงตัวนะเอาใหม่ เอาใหม่นะอันนี้คือ fac ลงตัวหมดเลยนะถัดมาเดี๋ยวพี่ไปดู มี อ่าถ้าเป็นต่อไปเป็นหก fac หก fac คือเท่าไหร่ที่เราท่องมาเจ็ดร้อยยี่สิบคูณไปอีก ส่วนสี่ก็ลงตัวปะ หารสี่แปลว่าลงตัวไหมก็ลงตัวแปลว่าได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยแปดสิบปะอ่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกตัวอะไรก็ตามเป็น fac หารลงตัวหมดเลยวนลูปสี่ลงตัวหมดแต่แปลว่าอ่ะถ้าอย่างนี้แสดงว่าเมื่อกี้พี่ก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ ไอตัวก่อนหน้านี้นะมันเหลืออะไร มองให้มันเป็นหนึ่งร้อยได้เลย มองให้มันเป็นหนึ่งร้อยได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เอ๊ะหนึ่งร้อยหนึ่งผู้ผิดมองเป็นร้อยหนึ่งได้เลยเพราะฉะนั้นถ้ามองเป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง พี่จิวก็เลยได้ว่า ร้อยหนึ่งก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้ พี่ก็เลยได้ i เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ว่า i บวก i ก็เลยได้เป็น เอ่อ สอง i แป๊บนึงนะข้อนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ i บวก i ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงพี่ดูยังไงไม่ได้นี่หว่าแป๊บนึงนะ ถ้ามองมันเป็น fac แป๊บนึงนะถ้าเป็น fac พี่ขอนึกก่อนนะมันมีวิธีอื่นอีกไหมแป๊บนึงนะ ถ้ามันไล่ i บวก i มันไม่ได้ มันต้องเป็นอ่ะไม่งั้นก็นั่งไล่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ในหัวแป๊บนึงนะพี่นั่งนึกก่อนมีวิธีอื่นอีกไหม เพราะตอนแรก เมื่อกี้เราได้ว่าเจ็ด fac ห้าพันสี่สิบก็ได้แปด เก้า สิบ สิบ fac ก็หายหมด โอเคแป๊บนึงนะแปลว่าพี่จิวเหลือเมื่อกี้สาม fac สาม fac กับสอง fac แป๊บนึงนะเมื่อกี้เริ่มที่สี่ fac แต่แป๊บนึงนะพี่จิวติดเหลือไอ้สองตัวนี้อยู่ซึ่งไอ้สองตัวนี้สาม fac ได้หก หก หกหารสี่ดิต้องเป็นส่วนสี่ เศษสอง อันนี้ สองหารสี่ เศษสอง เศษสองกับเศษสองคูณกันเศษสองคือเท่าไหร่นะ คือลบหนึ่งคูณลบหนึ่งโอเคเดี๋ยวพี่อธิบายอย่างนี้ก่อน <coughs> ใช้จากเมื่อกี้จากเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราได้ว่าอะไรนะสี่ fac หารลงตัวห้า fac ก็หารลงตัวหก fac ก็หารลงตัวแสดงว่าหลังจากเนี้ย หลังจากเนี้ยมันจะหารลงตัวหมดเจ็ด fac คืออะไรห้าพันสี่สิบอ่ะพี่ลองดูนะหารสี่แปลว่าทุกๆตัวมันจะต้องวน loop สี่ สี่เท่าไหร่นะสี่สิบสองได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดเหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คือหนึ่งหกสองศูนย์แสดงว่าหลังจากตรงเนี้ยน้องๆจะสังเกตเห็นว่าสี่ fac ไปต้นไปจนถึงตรงเนี้ย สี่ fac ขึ้นไปนะหารลงตัวหมด หารลงตัวหมด แสดงว่าก็คือเศษศูนย์นั่นเอง จากสูตรคูณแม่สี่นะอ่ะแต่เมื่อกี้แปลว่าเราเหลืออะไร ณตอนนี้น้องๆเหลืออะไรเหลือแค่สาม fac กับสอง fac ปะอ่ะมันคูณกันอยู่นะ สาม fac หารสี่คูณกับอะไรนะสอง fac หารสี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวมันเองงั้นไม่ต้องเขียนงั้นแปลว่าพี่เหลือแค่ก้อนนี้ เวลาเหลือก้อนนี้สาม fac คือเท่าไหร่สามคูณสองคูณหนึ่งได้หกส่วนสี่อันเนี้ยหก เอ่อได้สองส่วนสี่ป่ะ อ่ะได้สองส่วนสี่นะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้ว่า i แต่ละก้อนพี่ได้ตามนี้อยู่แล้วตอนนี้พี่ได้ว่าอะไร อย่าอย่าเอ่อต่างคนต่างคูณนะของใครของมัน ตรงนี้เหลืออะไรเศษสองป่ะ เศษสองเพราะว่าสี่ หนึ่ง สี่เหลือเศษสองอันเนี้ยไม่ลงตัวก็เศษสองป่ะ เศษสองของเราคือเท่าไหร่ ลบหนึ่งป่ะ ลบหนึ่ง แปลว่าพี่จิวได้ออกมาว่าตรงนี้เป็นลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้อะไร บวกหนึ่ง โอเคเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยประกอบร่างก็เลยได้เป็น i บวกหนึ่งตอบข้อสามครับ อีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะลอง อีกหนึ่งรอบขอใหม่อีกทีหนึ่งอ่ะฟังดีๆฟังดีๆอีกรอบหนึ่งนะ ตอนแรกเมื่อกี้ i หนึ่งร้อยหนึ่งจบไม่มีปัญหาทำได้แต่ไอตรงหนึ่งร้อยหนึ่ง fac พี่ไล่ก่อนมันเกิดจากอะไรนะร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าเก้าเก้าแปดไปเรื่อยจนถึงหนึ่งพี่ก็บอกว่าอ้าวอย่างงี้ผมจะรู้ได้ไงอ่ะรู้ว่าทุกตัวต้องวนลูปทุกๆสี่พี่ก็บอกว่า งั้นเอาสูตรคูณแม่สี่ตัดเลยแต่ว่ามันช้ามันเป็น fac อยู่นี่มันเป็นอยู่อยู่ในเครื่องหมายของ fac อยู่เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้างั้นน้องๆก็ใช้อย่างนี้เลยก็ได้
น้ำอะไรวะ
อ้าวแป๊บนึง
เฮ้ยติดแล้วอย่าตอบกู
อ่ะแล้วใช้ยังไงต่อก็เลยได้ว่า สี่ fac
ไม่ตอบกูมา
อ้าวโอโอ
ติดแล้วทำแบบนี้เหรอต้นน้ำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวพี่ดูดูจากที่เราจดไปก่อนก็ได้นะ ก็แปลว่าทุกๆสี่ตัวสี่ fac ห้า fac หก fac อ่ะมันจะมันหารลงตัวหมดเลย แสดงว่าก่อนหน้าสี่ fac มีอะไรสาม fac กับสอง fac เพราะฉะนั้นพี่ก็อันเนี้ยเอาไปหารสี่ก่อน แต่ละก้อนไปหารสี่ปรากฏสาม fac ได้หก หกหารสี่ไม่ลงตัวเหลือเศษสองแล้วก็อีกอันหนึ่งสอง fac สอง fac หารสี่ได้ไหมอ่าไม่ได้ก็ต้องเหลือเศษสองเช่นเดียวกันเศษสองมันคือเท่าไหร่ เศษสองมันคือลบหนึ่งลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้หนึ่งก็เลยเอาไปใส่ต่อเป็นหนึ่งบวก i ครับโอเค